สวัสดีครับผมป๋าเดเกษตรกรสี่ขาครับ สวัสดีวันพุธที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็สั่งปูนโดโลไมต์มานะครับ จากปุ๋ยปานินทองนะครับ จาก ปานินทอง ตรงนี้น้องเขามาส่งที่สวนเลยนะครับ มีบริการส่งแล้วก็มีบริการหวานให้ด้วยนะครับ ก็เลยเลือกใช้บริการของเขานะครับ สำหรับปูนโดโลไมต์นะครับผมประโยชน์ของเขาก็จะมาปรับสภาพดินปรับ ดินที่มีความเป็นกรดสูงนะครับ แล้วก็ในปูนโดโลไมต์ ก็ยังมีธาตุอาหารรองนะครับ ก็คือแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ ปูนโดโลไมต์นะครับ เราควรที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการวัดหาค่า พี เอช ของดินเราก่อน นะครับ ว่าตรงนี้ดินมีความเป็นกรดหรือเปล่า ถ้าหากว่า ดินมีความเป็นด่าง ตรงนี้ห้ามใช้เลยนะครับผม ก็คือค่า พี เอช สูงกว่า เจ็ด ขึ้นไปนะครับ คือดินที่มีความเป็นด่างนะครับ ส่วนดินที่มีความเป็นกรดก็คือดินที่มีค่าต่ำกว่าค่า พี เอช เจ็ด ลงมานะครับ ถ้าต่ำมากก็มีความเป็นกรดมากนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วต้นทุเรียนก็จะต้องการค่า พี เอช ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ ค่ากลางๆนะครับ เพราะว่าค่านี้จะทำให้ ธาตุอาหารต่างๆละลายได้ดีนะครับ แล้วก็ต้นไม้สามารถดูดธาตุอาหารต่างๆไปใช้งานได้ครบเลยนะครับ พอดีในสวนของผมใช้ปุ๋ยเคมีมานาน นะครับ แล้วก็มีฝนตกบ่อย แล้วก็สังเกตเห็นต้นทุเรียนมักมีปัญหาเรื่องเชื้อรา นะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานนะครับ ตรงนี้คือเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้เครื่องมือวัดนะครับ ก็เลยสันนิษฐานในส่วนของอาการใช้ปูนโดโลไมต์นะครับ เพื่อมาแก้ปัญหาดินเป็นกรด นะครับ ก็ค่อยมาติดตามนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้น้องๆทำการหว่าน ทั่วทั้งแปลงเลยนะครับ หว่านบางๆทั่วทั้งแปลงแล้วก็มารอดู ว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้าง นะครับ แล้วก็จากนั้นอีกสองอาทิตย์ผมก็จะ ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีเพื่อ พยายามกระตุ้นยอดนะครับ กระตุ้นยอดแล้วก็ ดูแลใบนะครับ ฟื้นฟูใบ ฟื้นฟูยอด ฟื้นฟูต้นนะครับ ก็มีข้อควรระวังห้ามใส่พร้อมกับปุ๋ยเคมีนะครับสำหรับปูนโดไม้นี้นะครับ ครับวันนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมในสวนเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ